ณกระท่อมกลางป่า มีชายชราคนหนึ่งชื่อตาเก่า ตาเก่าปลูกกระท่อมอยู่กลางป่า เพื่อหลีกหนีชีวิตที่วุ่นวายในหมู่บ้าน ตาเก่ามีลูกชายหนึ่งคนชื่อเจ้าภพ ภพอาศัยอยู่กับผู้เป็นแม่ในหมู่บ้าน นานๆถึงจะเข้าป่าเพื่อเข้าไปดูผู้เป็นพ่อสักครั้งหนึ่ง ภพมีอาชีพเลี้ยงปลาขาย ส่วนตาเก่าหลังจากแยกจากยายชบา แกก็ได้ซื้อแม่ไก่ไข่ไปเลี้ยงในป่าห้าตัว แกปลูกผักรอบๆบ้านรายได้ส่วนใหญ่มาจากไข่ไก่ ที่แกนำไปขายในหมู่บ้านหรือผักและเห็ดตามฤดูกาล ชีวิตที่เรียบง่ายดำเนินมาอย่างยาวนานจวบจนวันหนึ่ง ตาเก่าเดินถือตะกร้ามาที่เล้าไก่ ปรากฏว่าแม่ไก่ทั้งห้าตัวไม่มีไข่เลยสักฟองนี่มันอะไรกันทำไมพวกแกถึงไม่ไข่ออกมาสักฟองไม่เป็นไรพรุ่งนี้ข้าจะมาดูใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้น ตาเก่าถือตะกร้าเดินมาที่เล้าไก่เช่นเดิมอ้าววันนี้ก็ไม่มีไข่ พวกแกทำไมไม่มีไข่ ตาเก่าถือตะกร้าเดินเข้าไปในกระท่อมด้วยความโมโหตกกลางคืน จู่ๆก็ได้ยินเสียงไก่ในเล้ากำลังร้อง ตาเก่าเลยแอบดูทางหน้าต่างปรากฏว่าหมาป่าตัวใหญ่กำลังพยายามที่จะเข้าไปในเล้า เพื่อที่จะกินแม่ไก่แย่แล้ว หมาป่าตัวใหญ่ซะด้วย ตาเก่ารีบวิ่งไปหยิบหน้าไม้ มายิงใส่หมาป่าทันที แต่ด้วยความมืดยามค่ำคืน ตาเก่ามองไม่ถนัดทำให้ยิงออกไปไม่โดนหมาป่าหมาป่ารู้ตัว มันรีบหันกลับมาทางที่โดนยิง มันจ้องเขม็งมาทางตาเก่า พร้อมกับส่งเสียงเห่าหอนแย่แล้ว มันเรียกฝูงมันมาแน่ๆ ตาเก่ารีบปิดประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนา ก่อนที่จะเข้านอนด้วยความกลัวเช้าวันรุ่งขึ้น ตาเก่ารีบออกไปแต่เช้า เดินลงเขาไปหาเจ้าภพลูกชายด้วยความร้อนใจ เมื่อเจอลูกชาย แกรีบเล่าเรื่องนี้ให้ลูกชายฟัง พ่อข้าว่าในป่ามันอันตรายเกินไป กลับมาอยู่บ้านเถิด ตาเก่าหันไปมองหน้าหมีที่ตอนนี้จ้องตาแกอย่างน่ากลัว แกเลยกระซิบเบาๆก็แม่แกขี้บ่น บ่นอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวัน จะให้ข้าอยู่อย่างสงบได้อย่างไร เอาน่าพ่อเดี๋ยวฉันจะช่วยคุยกับแม่ ให้บ่นพ่อน้อยลงฝ่ายยายชบาได้ยินดังนั้น ก็ด่าไฟแลบทันที ตาเก่าต้องเอามือปิดหู พร้อมกับวิ่งขึ้นเขาไปอย่างรวดเร็วแหกๆ เสียงหอบของตาเก่าที่รีบวิ่งมาแม่เจ้าโวยข้าไปรักเองได้ยังไงนางชบาบ่นชนิดที่ข้าเกือบเอาชีวิตไม่รอด แกพูดพร้อมกับปาดเหงื่อที่หน้าผากหลังจากหายเหนื่อย แกก็นึกขึ้นได้ว่าคืนนี้หมาป่าต้องกลับมาอีกแน่ๆ แม่ไก่ก็จะไม่ออกไข่ เพราะตกใจกลัวหมาป่าไม่ได้การหลาดเจ้าภพก็ไม่ได้เรื่องได้ราวพึ่งอะไรไม่ได้เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า คืนนี้พาแม่ไก่เข้ามานอนในกระท่อมดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าข้านี่ฉลาดจริงๆ ตาเก่าเดินเข้าไปยังเล้าไก่ แล้วอุ้มแม่ไก่เข้ามาอยู่ในกระท่อมทันที ตกกลางคืนเสียงย่ำเท้าของหมาป่าใกล้กระท่อมมาเรื่อยๆมันมาแล้ว เมื่อหมาป่าเดินไปยังเล้าไก่ ก็ไม่เห็นแม่ไก่แม้แต่ตัวเดียว มันใช้จมูกดมกลิ่นฟุดฟิตไปมา มันเดินตามกลิ่น จนมาหยุดที่หน้าประตูกระท่อม มันพยายามใช้ปากกัดประตูไม้อยู่พักหนึ่งแต่ไม่เป็นผลแย่แล้ว มันฉลาดจริงๆรู้ว่าแม่ไก่อยู่ในนี้ เมื่อกัดสักพักหนึ่งก็ไม่เป็นผล มันส่งเสียงเห่าหอนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ หมาป่าอีกสามตัวเข้ามาช่วยกันกัดประตูจนตอนนี้ประตูแหว่งจนสามารถมองเห็นตาเก่า ที่ตอนนี้นั่งอุ้มแม่ไก่อยู่บนเตียงสีหน้าแสดงความกลัวอย่างชัดเจน แกลุกขึ้นไปหยิบหน้าไม้ มาเตรียมที่จะยิงใส่หมาป่าอีกครั้งหมาป่าเห็นดังนั้นจึงล่าถอยเข้าป่าไป เหลือแค่จ่าฝูง ที่ตอนนี้กำลังจ้องเขม็ง มาที่ตาเก่าอย่างเคียดแค้นไปไปไอ้หมาบ้า สัตว์ป่ามีเยอะแยะไม่ไปกิน จะมากินแม่ไก่ของข้า ฝันไปเถอะจ่าฝูงหมาป่าส่งเสียงเห่าหอนอีกครั้ง ก่อนที่จะล่าถอยเข้าไปในป่ารุ่งเช้า ตาเก่ารีบนำไก่ไปใส่เล้าพร้อมกับมานั่งคิดหาวิธีที่จะรอดพ้นจากหมาป่าพวกนั้น ข้าคิดออกแล้วข้าจะล้อมรั้วรอบบ้าน ตาเก่าเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาไม้ไผ่ แกทยอยขนมาเป็นจำนวนมากพร้อมกับเหลาปลายไม้ไผ่ให้แหลม ใช้เวลากว่าห้าวันรั้วไม้ไผ่ของแกถึงจะเสร็จระหว่างที่ยังไม่เสร็จ แกก็พาแม่ไก่เข้าไปนอนในกระท่อมทุกคืนหลังจากรั้วเสร็จแล้ว แกสร้างหุ่นไล่กากว่าสี่ตัวปักไว้สี่ทิศรอบบ้านยามที่ลมพัด หุ่นไล่กาพวกนั้นดูราวกับมีชีวิต ดีจริงๆคืนนี้แม่ไก่ของข้า จะได้นอนอย่างสงบสุขสักทีตกกลางคืนเสียงหมาป่าที่กำลังเห่าหอนอยู่ที่ด้านนอกรั้ว ทำให้ตาเก่ารีบถือหน้าไม้ พร้อมกับออกไปยืนดูอย่างมั่นใจฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หมาบ้าเจ้าเล่ห์พวกแกไม่มีทางที่จะเข้ามา กินแม่ไก่ข้าได้หรอก หมาป่าโกรธที่โดนเยาะเย้ย จึงกระโดดพยายามที่จะเข้ามา แต่กลับโดนไม้ไผ่เสียบโดนขาทันที มันส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดหมาป่าที่เหลือเมื่อเห็นดังนั้น ต่างพากันวิ่งกลับเข้าป่าไปด้วยความกลัว ตาเก่ารีบเดินเข้าบ้านไม่ได้สนใจหมาป่าที่โดนไม้เสียบ เมื่อถึงเวลารุ่งเช้า แกออกมาดูที่เล้าแม่ไก่ปรากฏว่าแม่ไก่ทั้งห้าตัวออกไข่ทุกตัว แกดีใจมาก แต่พลันยังได้ยินเสียงหมาป่า ที่ตอนนี้อ่อนแรงจากพิษบาดแผล สายตาหมาป่าที่มองมายังตาเก่า เหมือนกำลังอ้อนวอน ตาเก่ายืนลังเลอยู่สักพัก ก่อนที่จะเข้าไปอุ้มหมาป่าออกจากไม้ที่เสียบ แกนำมันเข้ามาในรั้วกระท่อม ก่อนที่จะรักษาบาดแผลให้ เจ้าหมาบ้า แกมันชั่วร้าย แต่ถึงอย่างไร ข้าก็ทนเห็นแกตายอยู่หน้ากระท่อมไม่ได้หมาป่ามองดูชายแก่ ที่ทำแผลให้ตนแถมยังให้ข้าวให้น้ำ มันก็หลั่งน้ำตาออกมา ตาเก่ามองดูหมาป่าไม่เป็นไรแกไม่ต้องร้องไม่นานก็หายดี แล้วค่อยกลับเข้าฝูงไปเสียเถิด หลังจากหมาป่าหายดีแล้ว แทนที่มันจะกลับเข้าป่า มันกลับตามติดชายแก่แถมยังส่งเสียงเห่า เมื่อมีหมาป่าเข้าใกล้กระท่อม ในที่สุดหมาป่าก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ของตาเก่าและแม่ไก่ ตาเก่ารักแม่ไก่เช่นไร ก็รักหมาป่าเช่นนั้น แล้วทั้งหมดก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ตาเก่าก็นอนหลับอย่างสบายทุกคืนจบแล้ว สัตว์ที่มนุษย์เลี้ยงหรือช่วยเหลือแค่ครั้งเดียว มันจะซื่อสัตย์ไปตลอดชีวิต ดังนั้น เราอย่าให้น้อยหน้าสัตว์เป็นมนุษย์ต้องมีความเมตตากรุณา และความกตัญญูเป็นที่ตั้ง